สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมจะมาแกล้งคนครับใน yba นะฮะ โดยการลักพาตัวนั่นเองครับ ลักพาตัวเข้าไปซ่อนแล้วก็ไปทิ้งไว้ไกลๆนะครับ ผมจะทำแบบนั้นนะฮะวันนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็บอกวิธีการเล่นเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ว่ามันเล่นกันแบบไหนนะ แต่วันนี้ครับของผมเนี่ยด้วยที่ว่าผมเลเวลตันแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เพราะ stand ที่ผมมีมันก็ดีอยู่แล้วครับถามว่ามันมีที่ดีกว่านี้ไหมมีดีกว่านี้ครับ แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะทำยากนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมจะมาแกล้งคนครับท่านผู้ชมไปครับ เราไปหาเหยื่อรายแรกของเรากันเลยดีกว่า โอ้ตรงนั้นกำลังเปิดกันอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วเราจะหาเหยื่อรายแรกได้จากแถวไหนครับ แถวนี้ละมั้ง ดีไหม วับ <laughs> ได้แล้วครับเหยื่อรายแรกของเราครับเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งทิ้งไหนดีทิ้งไหนดี ทิ้งไหนดี ฮึบ <laughs> หาตัวมาทิ้งนะครับ เอาแถวนี้ดีไหม แวบ <laughs> เอาละครับเขาไล่ก็ไล่ฆ่าเรา <laughs> เขาไปแล้วครับเขาไปแล้ว <laughs> เขามาทิ้งนะครับ เหมือนเขาจะทำภารกิจนะท่านผู้ชม เหมือนจะคนเดิมยังได้อยู่นะ เราจะให้เขาวิ่งไล่ฆ่าเราแล้ว เล็งดีๆครับแล้วเอาเขาไปทิ้งใหม่นะครับ ไหนกำลังสู้เลยครับกำลังสู้เลย ปึ๊บ ไปด้วยกันไปด้วยกันเร็วไปด้วยกัน <laughs> เอาไว้นี่แล้วกัน ฮึบ ไปวิ่งครับวิ่ง <laughs> โอ้โกรธใหญ่เลยฮะ <laughs> ไป <laughs> ไปอีกหนึ่งคนไป ลักพาตัวไปแล้วครับ ปึ๊บ เอามาทิ้งไว้ตรงไหนดี ข้างบนนู้นแล้วกันครับ อันนี้นี้ในซอกนี้ในซอกนี้ มาออกมา อยู่นี่แหละ <laughs> เขากำลังทำอะไรกันอ่ะ เอางี้ไหมเดี๋ยวลาพานายไป วับ <laughs> ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ทิ้งไว้นี่แหละ ฮึบ ไป <laughs> วิ่งกันแล้วครับ <laughs> เหมือนเขาจะตามมานะ ไปหายตัวแวบ <laughs> ไม่งั้นโดนกระทืบแน่นอนครับ เขากำลังอยู่ของเขาดีๆนะ เราไปลักพาตัวเข้ามานี่โดนกระทืบเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยคือ เราสามารถพาเขาไปยังภารกิจต่างๆได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นกรณีคนไม่รู้จักแบบนี้อาจจะโดนกระทืบก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราลองออกไปดูสิ ยังอยู่ ไปดีกว่า โอ้โห มีหยุดเวลาด้วยแถวโน้น อ้าว ไปถึงก็ไปรังแกเขา นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดี พาไปทิ้งทะเลดีกว่าครับ นี่ ไป เอาไอ้หมอนี่ไปด้วย ไง เอาไอ้หมอนี่ไปด้วย เอา ไปเลย <laughs> อ่ะ ชอบต่อสู้นักก็มาสู้กันตรงนั้นครับ <laughs> เอ๊ะ ทำไมวิ่งตันๆ ยังไง ยังไง ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ มา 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 มาทางนี้ มาทางนี้ วับ ไปแล้วจ้า <laughs> โอ้ย อุ้ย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  เอาไม่หายเวรกรรม สวยแล้ว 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 เอ้ย ตามอยู่ไหม วับ อู้เวรกรรม ไม่ทัน <laughs> เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราไม่หายตัว นี่ไง มันก็ได้อยู่นะ กี้มันน่าจะติดบั๊กนะฮะ ทำให้เราแบบหายตัวไม่สำเร็จนะฮะ เดี๋ยวเราไปลักขโมยตัวเขาใหม่ นาย เรามาช่วยแล้ว เรามาช่วยแล้วครับ ไปฮะ <laughs> ไปครับ ไปครับ ไปด้วยกันครับ เอามาวางไว้ตรงนี้ ไปละจ้า ไปไหน <laughs> มี เอาไปทิ้งไว้ไหนดีวะ นี่อ่ะ ปึ๊บ ไปละจ้า <laughs> ไปแล้วครับเขาไล่เรามาแล้วเขาไล่แล้วเขาไล่แล้วเขาไล่แล้วไล่แล้ว เฮ้ยเขาไล่แล้วลูก ปึ๊บ <laughs> คราวนี้หายตัวได้นะครับ รอดพ้นไป เข้าไปแล้วนะครับเราก็ออกมาหากินกับเหยื่อของเราต่อนั่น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 ออร่าเขียวเขียว อ๋อลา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  ลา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 ฝนตกนะ วิ่งกันไข่เหนียวกันเลย ไอ้นั่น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 เขาจะไปไหนอ่ะ จะวิ่งเลยเข้าไปก่อน เราไม่สนใจเขา อุ้ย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  อู้ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล็งกันเล็งกัน ได้โย นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอาละ ไปนายเที่ยว <laughs> เราจะพานายไปเที่ยวเฮ้ย ไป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  แวบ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  เอามาทิ้งไว้ตรงไกลๆหน่อยนะ เอาไว้แถวนี้ก็ได้ ฮึบ ไป ไปเลย <laughs> เฮ้ยสั่งสแตนมาไล่เราด้วย <laughs> เหมือนเราจะเจอผู้โชคดีแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วับ <laughs> ไป ไป ออกทะเลกันเลยดีกว่าเราไป ไป วับ ไป วิ่งจ้า <laughs> เอ๊ะหรือเขายังไม่รู้ตัว ไม่รู้อะหนีก่อนละ เดี๋ยวโดนกระทืบแน่ วันนี้ครับกำลังยืนคุยกันอยู่ ฮึบ <laughs> กำลังยืนคุยนี่แหละครับ จังหวะดี ไป มาทิ้งไหนดี ทิ้งไว้ในซอย เอาทิ้งไว้ในนี้แหละฮึบอ่ะ <laughs> ทิ้งไว้ในซอยตัน แล้วครับ ออกมาแล้ว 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 ออกมาแล้วเอ้ย ออกมาแล้ว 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 เว้ย สวยแล้ว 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 แวบ หนีกัน <laughs> นั่นไงครับ มีคนตีบอสอยู่นะครับ อู้ บอสตายแล้ว ยังไม่ตาย โอ้ โอ้ เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ ไป โอ้ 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 เกือบไปได้เรา เอาผิดจังหวะนี้ตุยได้เลยนะครับเนี่ย โอ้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 
かっこつけやがって。
เหมือนเขาจะไล่เราหรือเปล่า เอ้ยไล่เรา
かっこつけやがって。
เฮ้ย
かっこつけやがって。
อืม เกือบไปแล้ว ของผมนะฮะอยู่ในนี้นะครับสามารถฮิวตัวเองได้ครับด้วยการกินโค้กแบบนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ เวรกรรม ไอ้หมอนี่ดวงดีมากเลยฮะเกี่ยวไม่ติดเลยครับ อืม เกี่ยวไม่ติดไปดีกว่าเว้ย อันตราย เฮ้ย เฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปนิดเดียวไปดีกว่าครับไอ้หมอนี่เกี่ยวยาก น่าจะจุดเดิมเราแล้วฮะตรงนู้น เปรียบกันใหญ่เลย ยังไงบูดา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 อยู่โน่นนะ โอ้โห โอ้ มันไงใจเหลืองตอนนั้นไง ขออ้อมไปด้านหลังหน่อยได้ไหม แล้วก็ ขวดแม่งพาไปละ เฮ้ย เฮ้ยมันยังตามมันอยู่แน่เลยฮะเนี่ยน่าจะยังตามอยู่นะครับหยุดวิ่งไม่ได้ ออกมาแล้วมันออกมาแล้วครับ นั่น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  มันดึงผมกลับมา เข้าห้องก่อน อย่างน้อยหายตัวไว้ครับทัน โอ้เกือบไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็น่าจะแกล้งกันพอสมควรแล้วนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ